วิธีทำพื้นดาดฟ้าไม่ให้รั่วซึม ก่อนไปฟังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฝนและทีมงานสักนิดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเลือกพื้นให้เหมาะสม ถ้าพูดถึงประเภทพื้นที่เหมาะสมในการทำพื้นดาดฟ้า พื้นที่เหมาะสมก็คือพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กแบบหล่อในที่ค่ะ เช่นเดียวกับที่ใช้หล่อพื้นห้องน้ำนั่นเอง ข้อดีของพื้นประเภทนี้ก็คือ มีความเป็นเนื้อเดียวกัน เหมาะกับพื้นที่ต้องโดนความชื้นหรือเปียกเป็นประจำค่ะ ข้อสอง เลือกใช้คอนกรีตที่มีคุณสมบัติทึบน้ำ โดยใช้น้ำยากันซึมผสมคอนกรีต เพื่อให้คอนกรีตมีคุณสมบัติที่ทึบน้ำมากขึ้น ข้อสาม ทำ slope ความลาดเอียงพื้นเพื่อระบายน้ำ โดยเทพื้นคอนกรีตให้มีความลาดเอียงเฉลี่ยเมตรละหนึ่งเซนติเมตร เพื่อให้น้ำระบายได้สะดวก น้ำไม่ท่วมขังเวลาฝนตก รวมไปถึงควรทำระบบท่อระบายน้ำเอาไว้ด้วยนะคะ โดยใช้รูท่อระบายน้ำที่มีขนาดไม่น้อยกว่า สาม นิ้ว และที่สำคัญต้องคอยดูแลรักษาไม่ให้มีเศษใบไม้อุดตันท่อระบายน้ำของเราด้วย ข้อสี่ ทำระบบกันซึมที่ผิวหน้า เช่น ทาซีเมนต์กันซึม อะคริลิกโพลิเมอร์ และโพลียูรีเทนเป็นต้น ส่วนข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรใช้พื้นสำเร็จรูปมาทำพื้นดาดฟ้า เพราะพื้นลักษณะนี้ค่ะมันจะห้อยตัวได้ พื้นอาจจะขยับจนทำให้น้ำรั่วและซึมสู่ด้านล่างได้ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาระยะยาวแล้วก็แก้ไขค่อนข้างยากนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือถ้าเลือกได้ไม่ควรใช้แผ่นซีเมนต์บอร์ดมาทำพื้นดาดฟ้าค่ะ เพราะมีรอยต่อของแผ่นเยอะทำให้มีโอกาสเกิดการรั่วซึมของน้ำได้ง่าย หรือหากจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ จะต้องทำระบบกันซึมตามคำแนะนำของผลิตภัณฑ์นั้นๆก่อนค่ะ จบแล้วค่ะทุกคน ถ้าเป็นประโยชน์ฝนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากเป็นประจำ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ